จะมาผัดข้าวกินนะคะ ผัดง่ายๆ อันนี้หยุด ผัดข้าว ไม่มีต้นหอมไม่มีอะไรนะ เพราะว่า ใส่แต่กระเทียมแล้วก็ไข่ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ซอส แล้วก็ผงฟุ้งฟิ้ง แค่นี้พอ วันนี้ไม่ได้ไปตลาดที่บ้านไม่มีอะไรเลย เพราะว่า ของอยู่ในร้านหมดเลย วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ก็เลยหยุดกินแบบง่ายๆ ตื่นเช้ามา มีแกงส้มอยู่แล้ว ก็เลย ผัดข้าวกินกับ แกงส้ม เป็นข้าวผัดเกลือ ใส่ไข่2 ใบ แค่นี้ก็อร่อยแล้วเพื่อนๆ เราจะไปกินเรื่องมาก ถ้าเรากินเรื่องมากก็เรื่องมาก ต้นหอมก็ไม่มี มีแต่กระเทียมกับหัวหอมที่บ้านเต็มไปหมด เพราะว่าใช้ กระเทียมเยอะ กระเทียม เอาไว้เจียวไปใส่โจ๊ก เอ้ยใส่อะไรนะข้าวต้ม มันก็เลยเยอะ ไม่ได้ไปตลาด กินเท่าที่เรามี มีข้าวให้ดู เขาไปทำงานกันหมดแล้ว เหลืออยู่บ้านคนเดียว ก็เลยผัดข้าวกินกับ แกงส้ม แล้วก็ กับข้าวเหลือก็คือ แกงส้มแล้วก็ซุปขนุน ก็เลยข้าวเก่ามันเหลือ ก็ต้องมานั่งผัดให้มันร้อนๆ จะได้กิน ผัดก็ผัดง่ายๆใครๆก็ทำได้ ไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องไปชิม ไม่ต้องไปปรุงอะไรมากมายแล้วไม่ต้องชิมด้วย ออกมาแล้วอร่อยเลย ที่จริงใส่ต้นหอมมันจะก็น่ากินแต่อันนี้ก็น่ากินนะ แบบผัก เด็กๆก็ชอบแบบเนี้ยไม่ต้องใส่ผัก เพื่อทำให้ข้าวมันร้อนเฉยๆมันเป็นข้าวเก่า ที่หุงเหลือไว้เราก็มาทำแปรรูป นะคะ เรากินง่ายๆสไตล์กินอาหารแบบดีๆมาเยอะแล้วไง กินอาหารดีๆมาเยอะแล้วทำอย่างนี้กินบ้าง ถ้าผัดข้าวใส่เกลือเราก็ไม่ต้องใส่อะไรมากนะใส่ ซอสฝาเขียวฝาเหลืองอะไรแล้วแต่คนจะใส่ เพราะว่าเราก็มาใส่ผงนัวนิดหน่อยไม่เอาน้ำตาล แค่นี้มันก็โอเคแล้วนะ ก็จะอร่อยมากเลย ลองชิมให้ดู น่ากินไหม ร้อน โอเค เค็มๆนัวๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมช่อง Lucky Channel นะจ๊ะลองไปทำกินดูนะทำง่ายๆกินง่ายๆ อย่าไปกินเรื่องเยอะ เพราะกับข้าวดีๆเราก็กินกันมาเยอะแล้ว เรากินง่ายๆดูเดี๋ยวจะได้สบายๆ